สวัสดีครับแอนบาร์ดัดตัดสบายกลับมาพบกันในคลิปสั้นๆนะครับกับการปรับปรุงชุดก้านที่ใช้กกเพลา AV นะครับบนเครื่องตัดหญ้า TD40 กับก้านยาว1.70 เมตรแกนเพลา10 มิล 11 ฟันนะครับหลังจากรอบที่แล้วเนี่ยเรา สามารถต่อแกนเพลาได้ยาวขึ้น แล้วก็ต่อก้านให้ยาวขึ้นนะครับ ให้มาที่1.70 เมตรนะครับ แล้วก็จะใช้บูชก้านแบบตลับลูกปืนนะครับ สาระสำคัญคือตรงจุดต่อของแกนเพลาต้องเยื้องจากจุดยึด บูชก้านนะครับ เพื่อลดความร้อนสะสมตรงนั้น แล้วก็ ไม่ให้ส่งผลกระทบกับรอยเชื่อมนะครับ ทีนี้ก็เครื่องมือที่จะใช้ในการ ดันบูชก้านเข้าไปบนแกนครับ ก็ เป็นหัวแบบพิเศษนะครับสำหรับสวมเข้าไปที่ตัว บูชก้านแล้วก็ ทำการดันเข้าไปนะครับ เริ่มต้นด้วยการชโลมน้ำมันที่ตัว บูชก้านนะครับ แล้วก็ผิวด้านในของท่อก้านนะครับ จากนั้นก็ใช้ค้อนค่อยๆตอกนำ ตัวบูชก้านเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ใช้เหล็กส่งในการ ใช้ค้อนยางตีด้านหลัง ตัวส่งเข้าไปนะครับ เพราะมัน ฟิตแบบพอดีมากๆนะครับ ต้อง ออกแรงกันนิดนึงนะครับ จะสังเกตว่าเมื่อเราติดตั้งตัวก้านแล้วก็ตัวฐานกกเพลาเนี่ยจะเห็นว่ารอยต่อมันจะซ่อนไว้อยู่ใต้ โครงกกเพลา AV พอดีครับ แล้วก็ปลายแกนเพลาจะโผล่มาที่ประมาณสัก2เซนนะครับ ก็ถือว่าพอดีนะครับ จะเห็นว่า ความยาว1.50 เมตรกับ1.70 เมตรเนี่ยมันจะต่างกันอยู่ประมาณสัก 20 เซนนะครับกับก้านยาวๆนะครับ มาลองฟังเสียงการทำงานของ แกนเพลานะครับ เมื่อหมุนอยู่ภายในก้านแล้วก็พร้อมด้วยบูชแบบตลับลูกปืนนะครับ ก็จะเห็นว่ามัน เงียบแล้วก็ส่วนความลื่นเดี๋ยวอนาคตก็ค่อยสร้างเครื่องมือในการวัดความลื่นของแกนดูนะครับ สนใจตัวชุดก้านหรือสั่งประกอบ ก้านยาวๆ ก็เชิญได้ที่ร้านเพิ่มพูนสุขช็อปใน Lazada นะครับ สวัสดีครับ